น้อมจิตน้อมใจ น้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง ขอให้บุญกุศลมื้อนี้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใด กะขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจ ที่สำคัญขอให้พี่น้องมากด้วยโชคลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เฮงๆ รวยๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ทำบุญวัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง อยากได้หยังกะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กันเด้อพี่น้อง บ่มีหยังให้ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ แล้วกะจะมาจุดตัวเลขเนาะค่ะ นำโชคนำลาภมื้อนี้ หรือว่าจะมาให้แนวทางเนาะค่ะ นำโชคนำลาภมื้อนี้ พี่น้องอยากได้ไปซื้อหยังกะไปซื้อกันเอาเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะ เฮาจะมีโชคมีลาภ มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาค่ะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับคนให้หวย หรือว่าขึ้นอยู่กับคนรอบข้างเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญไว้หลายๆ ค่ะ เมื่อบุญมากพอ เฮาจะได้ในสิ่งที่เฮาต้องการค่ะพี่น้อง วัดเขาช่องลมแห่งนี้เนาะค่ะ กะมีคนถูกรางวัลที่ 1 หลายที่สุดแล้วล่ะในประเทศไทยเนาะค่ะ กะจะประมาณ 14-15 รายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง รายต่อไปอาจจะเป็นพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นเจี๊ยบก็ได้เนาะค่ะ ถ้าเฮามีบุญพร้อม จั่งใดเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตบอกบุญเนาะค่ะพี่น้อง สัปดาห์หน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินทางไปทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะไปวัดเดิมบางเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ที่มากด้วยโชคลาภ ผู้ใดไปกะเห็นมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการพาพี่พาน้องไปทำบุญ แล้วกะเบิ่งบรรยากาศความสวยงามเนาะค่ะ วัดเดิมบางเนาะค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้ากากทองเนาะค่ะพี่น้อง กะเท่าที่เบิ่งมาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าสถานที่แห่งนั้นกะมีเจิมลายมือเนาะค่ะ เข้าคิวยาวเนาะค่ะ แต่สำหรับเจี๊ยบบ่ได้ไปเจิมลายมือเนาะค่ะ แค่ไปร่วมบุญแล้วกะทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดเดิมบาง แล้วกะทำบุญตามวัดวาอารามเนาะค่ะ ข้างทางนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีบุญสัมพันธ์กับวัดใด เฮาก็แวะเฮ็ดวัดนั้นเนาะค่ะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาเขียนคำอธิษฐานเนาะค่ะ ถ้าเฮาอยากได้หยัง เฮาก็เขียนลงในผ้าแดงแล้วก็นำไปผูกเนาะค่ะ ตรงท้าวเวสสุวรรณ ปู่ทองล้นเนาะค่ะพี่น้อง คือที่สุดเนาะค่ะ ในเรื่องรางวัลที่ 1 เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า บ้านเจี๊ยบสถานที่ที่เจี๊ยบพักอาศัยกะบ่ค่อยไกลเนาะค่ะ จากวัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง กะมาดู๋เนาะค่ะพี่น้อง กะมาบ่อยเติบแหละวัดเขาช่องลม แต่เพียงว่าเจี๊ยบบ่ค่อยแบบถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิป บางเทื่อขยันก็ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ขี้คร้านก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น แต่มื้ออื่นเนาะค่ะ เจี๊ยบก็มีแผนว่าจะกลับมาทำบุญเนาะค่ะ วัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากวัดเขาช่องลมก็จะไปวัดหลวงพี่แซม เสร็จจากวัดหลวงพี่แซมก็จะไปวัดท่อใหญ่ เพื่อที่จะไปขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ไปตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อมื้ออื่นค่ะ แม่น้ำโขงมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดีเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับพี่น้องบางท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญเนาะค่ะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ สัปดาห์หน้าเนาะค่ะ อย่างที่เจี๊ยบประกาศไว้หรือว่าบอกกล่าวไปเนาะค่ะ ว่าจะไปทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ่มีหยังคลาดเคลื่อนเนาะค่ะ ผู้ใดที่ร่วมบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญ ก็จะมีแม่ภาคใต้เนาะค่ะ หนึ่งท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ได้เฮ็ด บ่ได้มีโอกาสร่วมบุญกันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮ็ดก็เต็มใจให้เนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตเจี๊ยบบ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง นอกจากทำงานหาเงิน แล้วก็ทำบุญ มีแค่นั้นเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮาบ่ต้องไปโฟกัสอิหยังให้มันวุ่นวายเนาะค่ะ แล้วก็อย่าเอาปัญหาชีวิตของคนรอบข้าง ปัญหาชีวิตของคนอื่นเนาะค่ะ มาเป็นภาระให้เฮาเนาะค่ะ ลำพังชีวิตเฮามันก็ยุ่งก็ยากแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นภาระให้เฮา และเฮาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง ขากลับก็จะหยิบหวยปิงปองเนาะค่ะ หยิบเลขปิงปอง ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภแต่ละมื้อ มักเลขหยังก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มาเจาะจงเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ตัวเลขที่ให้ไป บ่ว่าจะเป็นเลขหยังก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่อยากเสียเงินอย่าซื้อเนาะค่ะพี่น้อง ขอย้ำอีกรอบ ถ้าบ่อยากเสียเงินอย่าซื้อ สนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ใต้ดงใต้ดินก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง แต่หลักๆ แต่ที่แน่ๆ เฮาต้องสนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ทำบุญเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็ไปทำบุญถวายผ้าไตร ทำบุญโลงศพเนาะค่ะ แล้วก็ซื้อที่ดินถวายวัดตามกำลัง ตามศรัทธาของเฮา ก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องทุกๆ ท่านค่ะ ที่รับชมคลิปแล้วก็ฟังมาถึง ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ วัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้มาวันปกติเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คนจะหลายแหน่ โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนาะค่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็หยุดเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดของพี่น้องเนาะค่ะ ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่ะ ถ้าอยากส่วนตัวก็แนะนำวันปกติมาได้เลยเนาะค่ะ ถนนหนทางเข้าวัดก็สะดวกสบายเนาะค่ะ บรรยากาศทางวัดก็ร่มรื่น เปี่ยมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง เปี่ยมไปด้วย คือแบบศักดิ์สิทธิ์แฮง จักสิว่าจั่งใด ก็อาจจะใช้คำบ่ถูก ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหยิบหวยปิงปองให้เบิ่งอยู่ บ่มีหยังดอกพี่น้อง ทำบุญอย่างเดียวล่ะ นอกจากบุญกุศลก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุไปนำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สามารถร่วมหยอดปัจจัยทำบุญได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาหยิบปิงปองเนาะค่ะ ตัวเลขโชคลาภประจำมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มักหยังก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะ สนับสนุนหวยลอตเตอรี่รัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ ตัวเลขโชคลาภมื้อนี้ก็จะเป็น 3443 3443 เนาะค่ะ ก็ไปซื้อไปหาไปกลับไปขึ้นไปลงเอาเองเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นล่ะ ตัวเลขจุดไว้เนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันออกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ